ศาลฎีกานักการเมืองรับฟ้องนพดล ปัทมะหนุนกัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกนัดสอบคำให้การ ห้า กรกฎาคมนี้ ติดตามทุกเนื้อหาข่าวนาทีต่อนาทีกับทีมข่าวสถานีข่าว เอ เอส ที วี ทีวีของประชาชน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันเหตุการณ์ประจำภาคเที่ยงนะคะ วันนี้ศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่กับคุณการจอมอินตาและดิฉันกาญจนาทัพจีนค่ะ
ครับ ทางด้านของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้ประทับรับฟ้องคดีประพฤติขออภัยครับคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเป็นโจทยื่นฟ้องนายนพดล ปัทมะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและที่ปรึกษากฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจากกรณีที่นพดลไปลงนามในแถลงการร่วมไทยกัมพูชาลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สนับสนุนให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาไทย โดยองค์คณะผู้พิพากษาทั้ง เก้า คนพิจารณาคำฟ้องแล้วมีความเห็นให้ประทับรับฟ้องคดีนี้ไว้พิจารณาเพื่อมีคำพิพากษาต่อไปแล้วและนัดสอบคำให้การจำเลยในวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาครับ
อย่างไรก็ตามวันนี้องค์คณะผู้พิพากษาไม่ได้ออกนั่งบัลลังก์อ่านคำสั่งนะคะ มีเพียงแต่ทนายความของปปช.ที่เดินทางไปรับคำสั่งเท่านั้น สำหรับคดีนี้ปปช.ได้มอบหมายให้ทนายความยื่นฟ้องต่อนายนพดลต่อศาลฎีกาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้บรรยายเหตุการณ์ที่มีการกล่าวหาว่านายนพดลกระทำผิดเมื่อครั้งนายสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีและระหว่างวันที่ สามถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนายสมัครไปพบผู้นำกัมพูชาเรื่องขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก และนายนพดลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น ได้เข้าร่วมหารือกับนายซกอานรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ซึ่งทางกัมพูชานั้นขอให้ไทยสนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลก ต่อมานายนพดลได้นำแถลงการร่วมไทยกัมพูชาให้ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศพิจารณาโดยที่นายวิรชัยพลาไสยอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายในขณะนั้นมีบันทึกช่วยจำคัดค้านเรื่องดังกล่าว แต่นายนพดลนั้นไม่เห็นด้วยจึงเสนอคณะรัฐมนตรีให้นายวีรชัยพ้นออขออภัยค่ะให้นายวีรชัยพลาไสยนั้นพ้นจากตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติและนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีเอกสารแจกให้ที่ประชุมพิจารณาล่วงหน้าเพียงแต่แสดงแผนที่บนจอภาพใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ